สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะมา เอาใบข้าวให้วัวอีกแล้วนะคะ พี่น้องเอาใบข้าวให้วัวกันค่ะ เราตัดตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาให้วัว ดูวัวกินดูดูเขากินพี่น้อง ดูเขากินน่าอร่อยสนุกสนานกัน เห็นวัวกินได้เราก็มีความสุขเนาะ ดูดูนะคะ วัวกินได้เราก็มีความสุข เดี๋ยวเราจะไปเอาอีกหอบหนึ่งมันไม่พอนะคะเพราะวัวก็แย่งกัน เนี่ย อันนี้เจ๊เจ๊ตุ่มตัดมาเรียบร้อยพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้นะคะที่ตัดมา ตัดมาทั้งหมดสิบหก สิบหกหอบนะคะ นี่ค่ะเราเป็นมัดมัดมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็โยกมาให้วัวนะคะ นี่ค่ะ การเอาให้วัวของเรานะคะ เราก็จะแก้ให้วัวเราเลยนะคะ เราใส่ผ้า ใส่มุ้งเขียวนะคะตัด ตัดใส่ผ้าตัดใส่มุ้งเขียวค่ะ มาให้วัวกิน หน้านี้ก็ตัดหญ้าให้วัวแล้วค่ะเพราะว่า มันปล่อยธรรมชาติไม่ได้ถ้าปล่อยก็ต้องปล่อยเข้าสวน แต่เรามีหญ้าเราก็ไม่ต้องปล่อย ขังไว้ในคอกแล้วก็ตัดหญ้ามาให้เขากิน ตัดหญ้าให้กินแล้วก็ให้ฟาง มันก็จะง่ายหน่อยหนึ่งนะคะ กินให้อิ่มน้ำสำราญเลยนะคะ กินให้อิ่มน้ำสำราญเลยค่ะ วัวน่ะก็แย่งกันเหมือนคนแล้วเนาะ <laughs> ดูเขาแย่งกันนะคะพี่น้อง ก็ให้อาหารวัวนะคะ ทำไมเจ๊ตุ่มใส่ชุดดำ ตอนเช้าก็ไปตัดหญ้า ตอนเที่ยงมาตอนบ่ายก็ไปส่งสการนะคะถึงใส่ชุดดำ งานเราเราก็ทำนะคะ งานงานราษฎร์งานหลวงเราก็ช่วยกัน ขอบคุณนะคะทุกท่าน ร้อนร้อน นี่ก็สี่ห้าโมงเย็นแล้วห้าโมงเย็นแล้วนะคะแต่อากาศยังร้อนอยู่แดดก็เดี๋ยวนี้ตะวันมันอยู่สูงเนาะ ห้าโมงแล้วก็ตะวันยังอยู่สูงตะวันยังแดดร้อนมากเลย นะคะนี่วัวเจ๊ตุ่มกำลังกิน กินหญ้ากินฟางอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้เอาสี่นาทีพอนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ไม่ถึงสี่นาทีเลยนะ เอาสามนาทีกว่าก็พอแล้ว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ